ว้าว สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสัวสติ๊ง and say hi to all my friends from around the world เกิดมาข่อยก็เพิ่งเคยกินตำถั่ว ใส่มาม่า ใส่ปลาหมึก บ่รู้ว่าส่วนใดของปลาหมึกค่ะ แต่ที่แน่ๆมันคือปลาหมึก เพราะว่าข่อยไปซื้อมาจากโลตัส <laughs> มาเด้อพี่น้อง เด็กเส้นเนาะ ต้องหยุมเส้น มื้อนี้ได้ผักเป็นต้มบักน้ำ พู้นตั้งแต่ครูโจเอามาฝาก <laughs> อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ บักมะระหวาน แล้วก็อันนี้เด้อจ้ะ มะเขือแระ อ้าว เลิศ สองพ่อลูก อร่อยมาก อยากให้ใคร FC นะแม่บ่ มะระหวานพี่น้อง บักมะระหวานพะนะ กัดเข้าไป ขมจิ้วจิ้ว แต่ว่ามันทำให้กินข้าวแซ่บนะ อะไรนะ แต่ว่าข่อยต้องขวัดเอาอันนี้มันออกก่อนบ่ อะไร ฮะ กระติก เออ เดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ย แม่ต้องรีบแพ็คของ เพราะว่าพี่เขาจะมารับของประมาณ 6 โมง 6 โมงแลง ครับ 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 ลูกก็รู้ ระหว่างลูกกับเงินแม่ก็ต้องเลือก ลูกอยู่แล้ว สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับแม่ ครับ โอ้ โอ้ เบิ่งแมงวันแฮงหลาย เบิ่งแมงวันแฮงหลาย
วันนี้ใส่ชุด
ใส่ชุดหล่อครับ ใส่ชุดหล่อไง
วางอะ
เมื่อวานทำไม
หนูไปเที่ยวดู
เมื่อวานไปตลาด ตลาดภูเตยครับพี่น้อง มันก็เลยไปได้ชุดมา แม่ก็เลยจัดชุดให้ชุดละ 60 บาท เออ ดีดี
หนูชอบว่า
อืม พี่น้องค่ะ เราบ่เคยกินตำบักหุ่งกับมาม่าที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อน สำพออี ผอ. ปากแดงมันบอกให้ข่อยลาออก ไปขายตำบักหุ่ง อร่อยเลิศ ดูสิ ดูสิ น่าจะเป็นส่วนหางมันค่ะ หยาบหน่อยนึง วันนี้ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน ข้างหลังคือกกบักนาว ของเจ้าของบ้าน มันปลูกไว้ ส่วนเราเป็นคนกินค่ะ กำลังติดหมากค่ะ ดกเวอร์ บ่เปื่อยดีแต่ก็แซ่บ ต้มแบบว่า โอ้ย เหงื่อเข้าตาพี่น้อง ขอโทษเด้อ กินส้มตำค่ะ <laughs> แซ่บหลายคุณแม่ ตำเองกินเอง ตำเองจ้ะ ตำเองกินเองนักเลงพอ <laughs> จ้า ทางบ้านคุณยาย ทางบ้านกันน่าฮักน่าฮักพี่น้อง มันเป็นคนอีสานคือข่อยนี่ล่ะ พาไปกับไปร้านเสริมสวยน้องบอม มันเป็นคนอีสานคือกัน มื้อนี้ไปไสบุ เอ้า มาแล้วบ่หญิงบอมนะแม่ โอ้ จะไปปิดหงอกด้วยนะ ความหมาย <laughs> จ้ะ จุ่มจ้ะ เสียดายมื้อนี้นะ บ่ได้ไปไลฟ์ทาง บ่ได้ไปไลฟ์จอยเนาะ ข่อยฟ้าวไปแพ็คของ ยังบ่ทัน คือน้องเขาน่ะ บ้านอยู่บ่อรังนะ แต่ว่าเขาไปทำงานอยู่วิเชียรใช่ไหมคะ เขาไปส่งของเสร็จเขาก็จะแวะมารับให้ มื้อนี้ของก็จะไปฮอดทันพอดี รอบตอนเช้า ทำช่องกินนะคะ แต่ขายอาหารเสริมค่ะ เก๋ๆ เก๋มากไหมคะแม่ ตรงข้ามหน้าบ้านอีฉันจะเป็นอู่เด้อค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับคนที่เบิ่งคลิปแม่หรอก ก็มีความหลอนว่ารถผู้ใดมาจอดหน้าเฮือน บ่แม่นค่ะ เสียงในคลิป <laughs> มันปัง มันก็ มันไม่ต้องกินน้ำเลยแหมยาย มันไม่มีแค้นเลยนะ เพราะว่ามันมีการแค้นเกิดขึ้น เพราะว่าบักน้ำอะ คือจั่งมันมีน้ำหลายเนี่ย ครับ อย่าบอกนะว่าแข้วแตก ขออภัย ลูบแข้ว <laughs> คือเป็นสีเค็ดๆ จ้ะเนาะ ตอนปลาหมึกเป็นเหตุบ่ ก้อยว่าเปล่า ตอนนี้ 4 โมงแลงแล้ว ข้อยพอจะกินข้าวเช้า เพราะว่าบ่หิวนะพี่น้อง ข้อยกินโกโก้ แล้วก็กิน XS อิ่มอยู่เบิดมื้อ ไปกินข้าวมื้อละคาบค่ะ สุด สุดมาก กิน Number one ค่ะ ไปก่อนพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ